พระเครื่องยึดเหนี่ยวใจไหมครับ ก็ได้นะ ก็ได้เหมือนกัน แต่แล้วแต่คนด้วยนะครับ แล้วแต่คนด้วยนะ ไม่ทุกคนนะ เนาะเรื่องพระเครื่องนะ ไม่ทุกคนนะ ก็ ถ้าเป็นอย่างดีห้อยพระอยู่เงี้ย บางคนแบบ เอ่อออกไปเที่ยวกลางคืนอย่างเงี้ยเออเพื่อให้ป้องกันตัวเองไม่ให้ทำความชั่วอย่างเงี้ยนะ พอเพื่อนบอกกินเหล้าไหมอย่างเงี้ยนะเออช่างใจอย่างเงี้ย กินดีไม่กินดีสุดท้ายก็แพ้ใจตัวเองก็ถอดพระออก <laughs> แล้วก็กินกับเพื่อนก็มีเหมือนกัน ก็มีนั่นแหละ แต่บางคนก็ห้อยพระแล้วยังทำชั่วอยู่ก็มีเหมือนกันอย่างเงี้ยนะ ยกตัวอย่าง อันนี้ไม่ไม่ทุกคนนะเซียนพระนะ เซียนพระหลาย ๆ คนนะไม่ทุกคนนะห้อยพระเต็มเลยนะ ห้าหกองค์อย่างเงี้ย ใช่ไหม ห้อยอยู่แล้วก็พอเข้ามาดูแบบนี่พระจริงไหมบอกบอกเก๊อย่างเงี้ยแล้วก็กดราคาเขาอย่างเงี้ยแล้วเอาไปขายในราคาเป็นพระจริงเงี้ยนะ ก็มีเหมือนกันนะห้อยพระละกล้าทำชั่วก็มีนะ กลัวคำความชั่วก็มีเหมือนกันอยู่ที่เรานะ